คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่เดีไม่เอานถ่ไม่เอานะชินจังเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วมีคนคนนึงออกเดินทางเขาเดินในตอนกลางคืนด้วยตัวคนเดียวและแล้วพงหญ้าที่อยู่ใกล้ๆก็ อะไรกันน่ะให้ตายสิฉันแค่ทำเป็นกลัวเท่านั้นเองแหละเฮียทำไมฮิมะกับชิโร่มาอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ โอ้ฮิมาอย่าร้องนะดูนั่นสิเห็นคลื่นทะเลไหมนี่นี่นี่โอ้โอ๋ตนะตานะอ้ตายนะอาจารย์นะเอะได้เหรอโอ้สมกับเป็นน้องสาวของฉันเอ้ยต้องแบบนี้นี่แหละ เอาขาะสามาคุงเธอรู้จังนมหมามมาอร่อยไหมจะครับอร่อยมากเลยมามมาเออเอ้ยหลับไปแล้วล่ะแต่ว่าสุดยอดไปเลยนะเป็นทารทแ้้เก่งมากเลยล่ะคงอยากเจอชินจังมากสินะ แค่ดันทุรังเหมือนแม่ตังห่าอ,อย่ามาทำเขินเอาละพรุ่งนี้รอพวกเราอยู่แล้วนอนกันเถอะ